สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ชาวราศีธนูถือได้ว่าเป็นราศีที่ 9 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีธนูก็คือคนยิงธนู ชาวราศีนี้เป็นคนร่าเริง เป็นคนฉลาด และรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และมีหลักการ พวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทาง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้น ชาวราศีธนูจึงเป็นหนึ่งในนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจากราศีทั้งหมด จิตใจที่เปิดกว้างและมุมมองที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิต สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย อาจารย์ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณากดติดตามและรับฟังคลิปของอาจารย์ตลอดมานะครับ และก็ขอบคุณ FC ท่านใหม่ๆนะครับ ที่กดติดตาม ในคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อาจารย์จะมาพูดถึงดาวมฤตยูที่จะโคจรวิปริตนะครับ โคจรผิดปกติในช่วงของวันที่ 11 สิงหาคม ปี 2564 ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาแจ้งมาบอกวิธีการเตรียมตัว วิธีการรับมือกับผลร้ายๆสิ่งร้ายๆที่จะเกิดขึ้นกับราศีของท่านนะครับ และก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรับชมเนื้อหานะครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าดาวมฤตยูนี้คืออะไรนะครับ ดาวมฤตยูก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งความตายนั่นเองนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งสิ่งชั่วร้าย แห่งโรคระบาด แห่งความอาเพศลางร้าย เพศภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นแบบผิดปกติ ที่เกิดขึ้นแบบยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นเมื่อใดพากชีวิตคนไปมากมายมหาศาลนะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในทุกๆรอบของ 100 ปีนะครับ ดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองและดวงโลก จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เกิดภัยแบบรุนแรงนะครับ ผู้คนจะล้มตายเป็นผักปลา เจ้าดาวมฤตยูนี้นะครับเมื่อโคจรเป็นปกติเนี่ยเมื่อโคจรมาเหยียบโลกเนี่ยก็จะทำให้โลกนี่ค่อนข้างจมดินไปอยู่แล้วเรียกได้ว่าภัยอาเพศต่างๆก็เกิดขึ้นผู้คนสำคัญสำคัญบุคคลสำคัญสำคัญได้จากได้อำลาโลกนี้ไปนะครับแต่ครั้งนี้โคจรมาแบบวิปริตด้วยยิ่งส่งผล ร้ายๆยิ่งส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆนี่ทวีคูณเป็น10เท่า100เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งดาวดวงนี้จะโคจรวิปริตนะครับพักในมน ตั้งแต่วันพุธที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับปี 2564 นี้ยาวจนไปตลอดทั้งปีเลยนะครับ ยิ่งการโคจรในครั้งนี้มาร่วมกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์อีกด้วยดังนั้นแล้วความอาเพศจะปะทุขึ้นพร้อมๆกับโรคร้ายและมหันตภัยหรือภัยพิบัติอันรุนแรงที่จะมาพร้อมๆกันแบบไม่ได้นัดหมายยังไงมาแน่นอนนะครับและราศีที่อาจารย์จะเตือนก็ให้รับชมกันนี้นะครับ ราศีแรกคือราศีเมษราศีตุลและราศีเมถุนนะครับท่านจะโดนอิทธิพลของดาวดวงนี้นะครับทำร้ายแบบหนักเลยนะครับ ที่ผ่านๆมาที่ว่าเจอหนักแล้วณช่วงนี้ที่อาจารย์กล่าวไปนะครับ11 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนี้นะครับอาจจะหนักยิ่งกว่านะครับอาจจะถึงเรียกได้ว่าอยากจะจากโลกนี้ไปเลยนะครับดังนั้นแล้ววิธีรับมือนะครับขอให้ท่าน ใจเย็นพยายามใจเย็นๆนะครับพยายามดึงสติจะเจอหนักแค่ไหนยังไงก็ขอให้ประคองชีวิตตัวเองไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งคิดสั้นนะครับเอาธรรมะเข้ามาข่มนะครับพยายามหันหน้าเข้าหาพระธรรมให้มากที่สุดและปลายปีเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปนะครับ อาจารย์แนะนำขอให้เร่งทำบุญตั้งแต่วันที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับขอให้เร่งทำบุญทำทานนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำสมาธินี่เป็นการทำบุญที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่เสียตังค์ด้วยทำได้ที่บ้านก็นอนนะครับอาบน้ำแต่งตัวให้สะอาดสะอาดสะอ้านนะครับใส่ชุดขาวได้ก็จะดีสวดมนต์ทำสมาธิวันละ10 นาทีจะช่วยพลิกร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ และราศีรองลงมาที่ต้องระวังก็คือราศีสิงห์ราศีกุมและราศีธนูนะครับสามราศีนี้ให้ระวังในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับไม่โลภนะครับให้ค่อยๆลงทุน หรือสรุปได้เรียกได้ว่าสั้นๆในช่วงนี้เนี่ยถ้าจะลงทุนอะไรนะครับสำหรับเจ้าของกิจการให้ลงทุนน้อยๆวิเคราะห์ตัวเลขให้ดีๆนะครับอย่าโลภถ้าโลภแล้วเจ็บหนักเลยนะครับให้ลงทุนพอตัวเรียกได้ว่าเจ็บครั้งนี้ก็ยังมีเงินที่จะลงทุนในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในธุรกิจตัวใหม่ได้แบบนี้ก็จะช่วยให้วิกฤตคือไม่ต้องเจอหนักมากนะครับ และราศีต่อมาได้แก่ราศีพฤษภราศีมีนราศีกันราศีพิจิกนะครับ ทั้ง4ราศีนี้ถ้าท่านนะครับอยู่สงบนิ่ง เอาธรรมะเข้าข่มตัวเองนะครับสวดมนต์ทำสมาธิไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะครับท่านก็จะไม่เดือดร้อนท่านก็จะไม่ได้รับอิทธิพลเสียหายอะไรในช่วงนี้นะครับชีวิตยังประคับประคองยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับขอให้ระวังในเรื่องของปากเท่านั้นนะครับอย่าปากร้ายอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านท่านก็จะไม่เดือดร้อนนะครับ และสุดท้ายได้แก่ชาวราศีกรกฎและชาวราศีมังกรนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ต้องขอเตือนว่าในช่วงของดาวมฤตยูนะครับที่โคจรวิปริตนี้ขอให้พวกท่านระวังในเรื่องของความใจร้อนระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับอาจจะนำมาซึ่งการเสียหายอาจจะนำมาซึ่งข้อผิดพลาดในหน้าที่การงานในการค้าขายในการประกอบกิจการอะไรต่างๆเรียกได้ว่าถ้าใจร้อนทุกอย่างพังพินาศแน่นอนครับ และวิธีเสริมดวงสำหรับทุกๆดวงชะตาราศีในช่วงที่ดาวจะโคจรวิปริตนี้แล้วนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญสวดมนต์ภาวนานะครับทำใจให้สงบไม่ต้องคิดเยอะแล้วขอให้ ในปีนี้เอาตัวเองเรียกได้ว่าไม่ตายอย่าเพิ่งด่วนตายนะครับขอให้มีชีวิตรอดจนถึงปีหน้าให้โรคร้ายนี้หายไปจากประเทศเราหายไปจากโลกใบนี้สักทีนะครับเราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เราจะได้เริ่มต้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับและสุดท้ายนะครับหากทุกท่านฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและพ้นจากโรคร้ายๆนี้นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ